สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผม จัดนะครับเปรียบเทียบนะฮะรถ นะครับครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะฮะทั้งสองคันนั้นหลังผมนี้นะครับนะหลายคนนะฮะอาจจะไม่รู้นะบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับตัว All New Fortuner เนี่ยเขามีตัวนะครับ สองเครื่องนะฮะตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับวันนี้ผมจัดมาให้เลยนะครับ ปีเดียวกันเลยนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับก็คือตัวโฉมแรกจากที่เป็นแชมป์นะครับนะอัพมาเป็นโฉม Minor Change หน้าใหม่นะครับนะขวามือผมเนี่ยป้ายทะเบียนนะฮะสี่เก้าสามเจ็ดเนี่ยคันนี้จะเป็นตัว สองจุดเจ็ด วี นะครับเบนซินกับ LPG ปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์แสนสี่นะครับแล้วก็ซ้ายมือผมนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซล สองจุดแปด นะครับ นะตัว V ขับสองปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่แสนแปดนะครับสองคันนี้นะฮะราคาแตกต่างกันนะครับนะอย่างคันนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะอย่างคันนี้อยู่ที่นะครับ เจ็ดแสนนะครับ สามหมื่นนะครับ เก้าพัน บาทนะต่างกันแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับนะสองรุ่นนี้น่าใช้งานยังไงนะครับนะออปชั่นฟังก์ชันผมบอกได้เลยว่าไม่แตกต่างอะไรเลยนะครับต่างแค่ตัวเครื่องยนต์นะครับเท่านั้นเองนะครับตัวเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะครับอย่างคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สองจุดเจ็ด แล้วก็มี LPG มาให้นะความประหยัดความเงียบของตัวเครื่องยนต์เนี่ยต้องยกให้เขาอยู่แล้วนะแต่ถ้าความแรงนะครับผมก็ยกให้กับตัว สองจุดแปด ดีเซลนะฮะคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด แรงม้านะครับใครที่หาอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองคันนี้นะครับน่าสนใจยังไงนะครับนะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่ลูกค้าไม่พลาดนะแล้วก็โปรโมชั่นนะครับฟรีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับใครที่สนใจห้ามพลาดไปดูกันตามมาครับผม อ่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเบนซินกันก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็น สองจุดเจ็ด วี นะครับเครื่องยนต์เบนซินกับ LPG นะครับนะรูปลักษณ์ด้านนอกเนี่ยถ้ามองเผินๆนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยว่าคันนี้เบนซินคันนี้ดีเซลนะฮะนะตัวนี้เรามาดูตรงไหนมาดูกันนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ Bi-beam นะครับมีไฟตัดหมอกนะฮะกระจังหน้าเนี่ย นะแทบมองไม่รู้เลยนะครับคันนี้เขาเปลี่ยนล้อแม็กเป็นตัวล้อแม็กของ Leader นะฮะ นี่เลยนะฮะยาง Bridgestone นะครับ นะล้อแม็กของสิบแปดนะฮะยางปีสองพันยี่สิบสองดิสเบรกคู่หน้าและเบรกหลังนะครับ นะตัวนี้ก็ ด้านในเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยนะฮะทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะ ตัวนี้เขาติดแก๊สมาแล้วนะครับพวงมาลัย multi cruise control นะครับมี paddle shift มาให้เลขไมล์แสนสี่นะครับนะเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับจอต่างๆนะฮะรายละเอียดนะครับด้านนงด้านในด้านนอกเหมือนกันหมดนะฮะจะแตกต่างที่ตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับ นะการขับขี่นะครับเสียงสตาร์ทเครื่องตัวเบนซินเนี่ยจะเงียบกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับ นะนี่นะครับ นะเครื่องมันจะเงียบกว่านะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อน นะตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับ นะตัวเครื่อง สอง ที อาร์ นะครับ นี่เลยนะฮะเครื่องมันจะเงียบนะครับ นะเป็นตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ นี่เลยนะฮะตัว Toyota เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยในส่วนตัวแก๊สนะเขาติดนะครับทนแน่นอนนะครับคานลงข้างหน้าต่างๆเดิมๆนะครับนะตัวเพจตัวนี้รถจะได้เป็นรถเดือนกรกฎาคมปีสิบห้านะครับ นะห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน การันตีบอดี้โครงสร้างนะฮะลูกค้า สบายใจได้เลยนะฮะตัวรถได้เป็นสีดำนะ นะฮะ อ่ะมาดูด้านท้ายนะครับคันนี้ด้านท้ายเขาติดกรอบมาให้นะครับแล้วก็โลโก้ Fortuner เนี่ยเขาติดกรอบมาให้อีกนะครับ นะถังโดนัทนะครับถังถังแก๊สที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นถังโดนัทนะครับ นะแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับแบบนี้นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม นะเบาะจะเป็นสามแถวแบบนี้นะครับ อ่านี่เลยนะครับ พับแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้นะฮะเจ็ดแสนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ หมื่นสาม กว่าๆนะครับ อ่ะนะฮะ สำหรับเบนซินนะฮะก็ประมาณนี้อ่ะคือผมรีวิวแบบคร่าวๆนะนะภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้นะครับ นี่เลยอ่ะมาดูคันที่สองคันนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด นะฮะตัว V ขับสองนะฮะปี สองพันสิบห้า เหมือนกันนะฮะ ลองมอง นะครับ แยกไม่ออกจริงๆนะ นะตัวนี้ก็คือเป็นตัว สองจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวนะฮะคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับนะผ่อนก็อยู่ หมื่นสามพัน นะครับ นะนี่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ด้านหน้าเหมือนกันหมดนะฮะล้อแม็กขอบ สิบแปด เหมือนกันคือล้อแม็กลายเดิมจะเป็นล้อแม็กแบบนี้ คันนี้ได้เป็นยางหลอกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม กระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless นะครับ นะถ้าตัวนี้ เลขไมล์แสนแปดนะอันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดู นะเครื่องมันจะเสียงดังกว่าตัว นะครับเบนซินนะครับนะพวงมาลัย multi cruise control paddle shift ต่างๆ มีมาให้เหมือนกันหมด นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ สังเกตได้เลยนะ อันนี้เครื่องเบนซิน เราจะแทบจะไม่ได้ยินนะฮะแทบจะไม่ได้ยินเลย นะพอมาเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องจะดังนะครับ เครื่องจะยินเสียงดังนะครับนะดีเซลมันเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ นะนี่ตัวเครื่องจะดูแบบนี้นะเป็น สองจุดแปด นะเครื่องแห้งๆเลยนะครับ น็อตเนิร์ต่างๆไม่มีขยับนะตัวนี้จะเป็นรถนะฮะเดือนสิงหาปี สองพันสิบห้า นะฮะก็ไล่เรียกไล่เรียกกันนะครับนะไอคันเบนซินเดือนเจ็ดอันนี้เดือนแปด นะครับ ตัวรถเดิมๆไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราการันตีอยู่แล้วนะครับ อ่าบางๆเลย นะฝาท้ายต่างๆ ไฟท้ายไม่มีนะครับ แตกลายงานะฮะแบบนี้เลยนะฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ นะรถน็อตเนิร์ต่างๆไม่มีขยับนะครับนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะใครที่สนใจนะครับเบนซินหรือว่าดีเซลติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับ นะ ฝากด้วยแล้วกันชอบคันไหนนะแคปหน้าจอนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ